จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่จัดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แต่วันนี้ผมมีสรุปเก็บตกนวัตกรรมสุดไฮเทคที่ทางเจ้าภาพเนรมิตความล้ำเปลี่ยนมิติการแข่งขันให้สนุกมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม จะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันครับ เริ่มกันที่หุ่นยนต์กันก่อนนะครับ ทางบริษัท Toyota Motor Corporation ของญี่ปุ่น ได้นำหุ่นยนต์ไว้คอยอำนวยความสะดวกสบายให้กับนักกีฬา โดยหุ่นยนต์ตัวแรกถูกออกแบบมาให้มีแขน ขาคล้ายกับมนุษย์ สามารถเคลื่อนที่ทำหน้าที่เก็บอุปกรณ์การแข่งขันกีฬา ย้ายสิ่งของข้ามสนามได้อย่างรวดเร็ว ส่วนตัวที่ 2 เป็นหุ่นยนต์มีไว้ใช้ในการสื่อสาร ส่งสัญญาณทั้งภาพและเสียงการแข่งขันภายในสนาม เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูกันอย่างใกล้ชิด เสมือนได้เข้ามาร่วมชมในสนามจริงๆ ถูกออกแบบมาให้มีจอ ติดตั้งบนล้อ มีกล้องและเรดาร์ สามารถวิ่งไปมาเพื่อถ่ายทอดสัญญาณได้ ตัวที่ 3 เป็นหุ่นยนต์มาสคอตมิโรโตวะ สีน้ำเงิน เป็นหุ่นยนต์มาสคอตประจำการแข่งขันในครั้งนี้ และหุ่นยนต์โซไมตี้ สีชมพูน่ารักตะมุตะมิ ไม่สามารถเดินได้ แต่สามารถขยับแขนขา ยิ้มแย้มทักทาย โบกมือ shake hand ส่งสายตาเป็นมิตรกับผู้ชมได้หลากหลายแบบ ตัวที่ 4 เป็นหุ่นยนต์ช่วยเหลือนักกีฬาผู้พิการ สามารถสั่งอาหารและสั่งเครื่องดื่มได้อีกด้วย และหุ่นยนต์ตัวสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์จากโตโยต้าอีกหนึ่งตัวที่เรียกเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์ หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ชูตบาสโชว์ชูตบาสในช่วงพักครึ่ง มีทั้งลงห่วงและไม่ลงห่วง จนกลายเป็นมีมในโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้มีขนาด 5 ฟุต 10 นิ้ว ทำงานโดยใช้เซ็นเซอร์บนลำตัว AI จะวิเคราะห์ระยะทาง ระหว่างห่วงกับจุดยืนของหุ่นยนต์ และใช้แขนขาเป็นเครื่องยนต์ในการชูตลูก ถัดมาเป็นเทคโนโลยี 3D Athlete Tracking เป็นเทคโนโลยีที่แสดงระดับความเร็วของนักวิ่งในแต่ละลูกได้อย่างเรียลไทม์ พัฒนาโดยบริษัท Intel และ Alibaba โดยการใช้กล้องวิดีโอที่มีระบบ AI ติดตั้งไว้ เพื่อเก็บสถิติ และวิเคราะห์การเคลื่อนไหวหรือท่าทางของนักกีฬา ที่อาจจะเสี่ยงก่อให้เกิดการบาดเจ็บ แล้วแสดงผลให้โค้ชและผู้ชมได้เห็นระหว่างการแข่งขัน บอกแม้กระทั่งระยะทางปัจจุบัน ความเร็ว และระยะทางที่เหลือ ซึ่งหากผู้ชมท่านไหนมีแว่น AR ก็เสมือนกำลังรับชมเกาะติดขอบสนามจริงๆ และรถบัสพลังงานไฟฟ้า e-Palette โตโยต้าได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนักกีฬาในด้านยานพาหนะนำรถบัสขนาดเล็กรูปทรงคล้ายลูกบาศก์ใช้พลังงานจากไฟฟ้าและไฮโดรเจน ใช้งานได้ทั้งคนทั่วไปและผู้ที่ใช้รถเข็น มาอำนวยความสะดวกระหว่างหมู่บ้านนักกีฬาและสนามแข่งขัน นอกจากนี้ ญี่ปุ่นยังได้นำขยะอิเล็กทรอนิกส์มารีไซเคิลเป็นเหรียญรางวัลประเภทต่างๆ ซึ่งได้เปิดรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว ท้ายที่สุดรวมได้กว่า 78,000 ตัน สกัดเป็นทองคำได้ 32 กิโลกรัม เงินกว่า 3,500 กิโลกรัม และทองแดง 2,200 กิโลกรัม เรียกได้ว่าญี่ปุ่นได้ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมทั้งในและนอกสนามอย่างแท้จริง และเทคโนโลยีสแกนใบหน้าด้วยเครื่อง NeoFace ใช้ตรวจสอบและยืนยันตัวตนของบุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ใช้เวลาเพียง 0.03 วินาทีต่อ 1 คน เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา และคัดกรองผู้ที่อาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 อย่างเช่น ถ้าเกิดมีบุคคลใดติดเชื้อโควิด -19 เครื่อง NeoFace จะมีข้อมูลของทั้งบุคคลนั้น รวมถึงผู้ที่ใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงได้อีกด้วย ถัดไปเป็นเทคโนโลยี 5G ทางบริษัท Intel Corporation Nippon Telegraph and Telephone Corporation เป็นผู้ดูแลเครือข่าย 5G ในช่วงตลอดการแข่งขันทั้งในสนามและหมู่บ้านนักกีฬา รวมถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ และมีความเสถียรสูง รวมทั้งการถ่ายทอดสดโดยความละเอียดสูงถึง 4K เป็นครั้งแรกผ่านโทรทัศน์ นอกจากนี้ยังใช้ 5G ผนวกกับระบบ Ultra Realistic Communication Technology ใช้จอภาพขนาด 50 เมตร ด้วยความละเอียด 12K อย่างกีฬาแข่งขันเรือใบ ว่ายน้ำและกอล์ฟ ซึ่งอยู่ระยะไกล แต่ต้องการให้ผู้ชมเห็นภาพแบบสมจริง และใกล้ชิดกับนักกีฬามากยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยภาพโดรนในพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิก โดยทาง Intel นำโดรนจำนวน 1,825 ตัว มาแปรภาพปรากฏอยู่เหนือสเตเดียม และภาพพิธีปิดที่ใช้เทคโนโลยี AR ผสมกับกราฟิก มุมกล้อง เพื่อให้เกิดภาพมีมิติ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการแข่งขันในครั้งนี้เช่นกัน